ปัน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 โอ
บาดห้ลังนี้
ยอลังการอีกแล้วลังนี่
หลังนี้คือคักแท้ว่ะ
ค่อยๆใบออกมา โอ้ เอ้ย ทั้งฝูงทั้งหลอกเสด็จไปขาวๆเลย ทานลงไปตอมกันคุณพี่น้องไปถวยเลย้
โอ ย
ลังนี่ เพิ่นอยู่เบื้องทางนี้พ่อไม่ใช่
น้อ
ฮะ งานก็เฮ็ดแล้วละบัดนี้เรียกเขาพอพี่น้อง ทุกวันเห็นว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับปยมใหญ่ลุงป้านะอาพุทธครูทุกคนครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศครับผมมาพบกับบ่าวฮอนแม่แซมครับผม
พบกันในเสาร์วันที่สามสิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจ้า
มื้อนี้พาพี่พาน้องมายามตุ่มเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ตุ่มกุ้งครับพี่น้องบ่าวคอนใส่แต่ไว้แต่บ้านครับผมตอนใส่บ่าวคอนบริไทยพี่น้องเมืองครับผม ดูน้ำกันหลังแหลกแห้งมันครับผม บ่าวคอนไปลงคลิปวันนี้หลายมือเนาะแม่แซมเนาะ งานกันลงแล้วครับผมวันนี้ก็สิพอกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าจักสิพอกันแบบใดเนาะ <laughs> อ่ะมึงล้างแหลกครับผม มีตัวบ่เนาะพี่น้องหมองนี้บ่เคยมาใส่จักเทื่อคือกัน
คือมิดจีรี
มีตัว
อยู่เด
มีบ่
้ ไหนล่ะตัวมันนั่น
ตัวใหญ่อยู่ตัวล่ะสั่นลง อ่าแต่ผมบ่หลายเนาะ
หาหกตัว
ห่างๆ อ่ะเก็บเหล็กผสมหน่อยไปเรื่อยๆ นะ เจ็ดตัว ไปไปรุ่นหลังที่สองครับคุณครับเบิ่งหลังที่สองครับผม เป็นจะได้แม่แซม มีโตบ่ โอ้ พี่น้องมีอยู่ครับผม
มีอยู่มีอยู่
อ้าวหลังนี่เขาทาอยู่ครับผม สันลงอ้าว
เขาทาปั้นเรือ
ตัวใหญ่ดีเนาะ
จ้า
อ่ะหลังที่สองพันครับผม อยู่นี่ใส่ สามสามสี่หลังเลยครับพี่น้อง
ตัวกุ้ง
โอ้
ตามสอนดู
ตัวใหญ่ดีอยู่ครับผม ม้วนออกเบิดยังหายาก ไปรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้อีกครับ
มีไหมมีไหม
หลังนี้ครับ มีบ่ อ้าวมีอยู่ครับผมมีอยู่ ตื่มกันเรื่อยๆครับ หัวอาหารบ่เบิดเลย
น้อง
ตัวใหญ่ดี
อุ้ยเต้นอีกแล้ว
โอ้ กุ้งใหญ่
อ้วนแห้ง
ครับผม ทางนี้
ดูหลังนี้เห็นหลอกเสด็จแลน
โอ้ถือล็อกเสด็จ กับบัวแดง <laughs> ปลากระเดือดตัวใหญ่ๆตากปลากระโต น้องที่เขาไปใส่เคยได้ปลากระเดือดหลายปีน้ำเพื่อนบกเนาะ
ยังหกอยู่ยังหยาลาย
พี่น้องไปไปลุ้นอีกไม้ที่สองครับผม ไปครับพี่น้อง เบิ่งไม้ที่หมานครับผมไม้ที่สอง
นี่คือแดดแค่นอกบ้าน
แดดออกแล้วครับ โมงกว่าแล้ว <laughs> ทำงาน นอนลง
มาช่วยมาช่วย
เป็นไงไม้ที่มันหมาน
นี่อยู่ด้วย
เต้นบ่
เห็นโตอยู่
ปุ้ยไม้นี่บ่ผิดหวังเป็นขาวๆเลยบัด นะ บ่ผิดหวังเนาะ มองเคยมันกับมันคือโตเนาะ
มันอยู่บ่แห้งปานใด
ฮะ มันแล้วมันแล้วไป ต่อไปอีกครับผม โอ้ย ไปทำการทำคุณครับ เป็นจังไง มีไหมยัง
อืม ยังระดุดดัก
ยังล่ะเอียนบ่ โอ้ยขอขี่ดิ
บ่ <laughs> โอ้ย
ดึกดักหัวคือฮะโอ้หลังนี่ถือไหล
ก็ว่าแม่นกบ
ถือไหลครับผมตัดลงไปอีกยังยังอยู่เลย
จ้ะ
เออตอมลง นะ ไป ไปลุยน้ำกันนี้ครับผม ตุ่มไม้ครับตุ่มไม้ เหมือนเด้อ อาบน้ำแต่เช้าเด้ บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ อากาศเขาก็ยังหนาวเย็นคือเก่าเนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้ะ หนาวยามมื้อเช้า โอ้ยกุ้งอยู่หลังมุ้งก็มี
อืม
อ่าล่างนี้ถือ
นะโอ้ตัวใหญ่ดีแฮะ
ขึ้นมาแหน่น้อยหนึ่ง
หลังต่อไปอีกครับผม ใกล้ๆกันพูน สายคือตีพี่พี่พี่ผมมาแค่สาย
สายคือติ
มันปลาเขาใหญ่เขาหรอบ่
ว้าว
ยังล่ะคือน้ำหนักบ่
กุ้งกุ้งกุ้ง
บ่ โอ้ยหลังนี่พี่น้องเต้นสวดๆเลย ปู โอ้มันสิถวยมันไม่เสียบาน ตัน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 โอ
บ้าดหลังนี้
้ยอลังการอีกแล้วหลังนี่
หลังนี้คือคักใช่ปะ
ค่อยๆใบออกมา โอ้โอ้ เอ้ยโอ้
หลังเดียวอิ่ม
หลังนี่คัก ไปไปลุ้นน้ำกันอีกหกหลังครับผม หลังนี้ครับผม มื้อนี้ทำงาน ในแดดขนาดเนาะ
แดดก็ออกไวแห้งวันนี้
มีตัวเต้นบ่อู้มีมีตัวมีตัวครับผมมีตัว
เดโต
อู้อู้ยไม่แท้มป้าติโถ
งาม
อืม
สิได้ก้อยแล้วละนี่
โอ้ย ถ้าก้อยรุ่นนี้กินบ่เบิดดอก เครื่องกระติกเลย
ยามที่แดดบ่มานปานใด
สาหน่อยนะบ่มี ไป ไปลุ้นน้ำกันอีกอยู่หัวมุมครับผม นี่ละมัดอยู่นี่นี่ โอ้มีตัวคนไตอยู่ครับผมแนมเห็นเลย พาเพิ่นกระสั้นๆครับพี่น้อง เป็นซานไว้ใหญ่เติบครับ
ชุบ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 
ปึ๊บ มา เนาะ
แต่ละคือบ่ออกมา
คำแน่นๆหมดมันถือข้าง
ของใหม่บ่มันเด็กนี่ ผ้าเพิ่นยังแข็งอยู่ ใหม่จริงๆ
ลุ้นกันดีครับผม หลังต่อไปเลยเป็นยังไง
แต่น่าจะมีนะ ชั่วอยู่
นั่น ผู้โตเพิ่น นี่คล้ายกลเลยก็ได้ไม่ใช่ หูเพิ่นเจาะเนาะ ตุ่มใหม่ ตัวผู้ดีก่อยเลย ไป เหลืออีกอยู่ สามหลังครับพี่น้อง ใบยางเขาก็แดงเบิดแล้ว ใบเหลือมสิร่นแล้วครับพี่น้องนะครับ
นานเลยมาได้บ้าน
แม่นาแรง เดือนกุมภาต่อไป กุมภามีนานี่เฮ็ดก็เหลื่อมแน่เนาะ ถ้าฝนมาแต่หัวปี ชวบชวบชุบชุบ ปีนี้เฮ็ดเบิดเร็วแฮง ธรรมดานี่เฮ็ดกอแดงเพิ่นสิฮอดกุมภา
หลังประมาณนั้น
ปีนี้ หมดแต่หัวปี
เป็นน้ำปีมันเนาะ
แม่น แต่ไปเทใส่กะละมังบ่หน่อยเด้นี่ ไป ต่อไปอีกครับผม ฮะ อีกสองหลังเป็นจั่งใดน้อ นักตึงบ่ ตัวเต้นบ่อุ้ย
นี่ดี
มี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 หลังนี้ที่ก็คือเลย เต้นแล้วเต้นแล้ว
เสียงหยังเสียงหยัง
เสียงเนี่ยอู้ ดิ้นโอ้
หลอกตะเดิด
ย ทั้งฝูงทั้งหลอกแต่เดือดไปขาวๆเลย ทานลงไปตอมกันคุณพี่น้องไปถวยเลย
โอ้ย
หลังนี่ เพิ่นอยู่เบื้องทางนี้บ่ไม่ใช่
เนาะ
ฮะ งานก็เฮ็ดแล้วละบัดนี้เรียกเขาพอพี่น้อง ทุกวันเห็นว่า
อืม
เออเทอ้วงเลย
ไปอีกหลัง
ไปลุ้นนำกันหลังสุดท้ายครับผมบาดนี้ สุดท้าย สุดท้ายจริงๆ เห็นบ่ หลังสุดท้าย น้ำกระบกลงเรื่อยๆแล้วครับผม
ไทยทำไมแก้ยากจัง
ป้าควรจะผูกอันนี้ไว้ตัวละ เห็นบ่
ใจเป็นแข็ง
อ่ะเดี๋ยวแก่แล้วกันครับผม อ่ะ แม่แซมแก่แล้วแล้วหลังสุดท้ายเราเคยมาน หัวมุมนั้นมานหัวมุมนี่บ่มานบ่แม่แซม
คือบ่เห็น
บ่มี
เนาะ
อ่ะก็มีอยู่
ปกติจะขึ้นเต็มน้ำขอบมุ้งเลย
อ่าหลายอยู่ตัวใหญ่เห็นบ่
โอ้ขี้อ้น ก็มีแน่
หลังละก้อย
หลังละก้อยก็ยังดี
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่หม่องห่มๆเนาะ ครับผมวันนี้บ่าวคอนยามตุ่มเลี้ยวไปที่เรียบร้อยแล้วครับไปเบิ่งผลงานน้ำกันเลยครับปั่นว่าบ่าวคอนแม่แซมสิโศกสิมานไปได้ครับผมหลังจากพอๆกันหลายมือครับผมมื้อนี้มาใส่ตุ่มกุ้งคือเก่าครับผมเป็นไงแม่แซม
มามาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งผลงานนำกัน
เบิ่งผลงานน้ำกันครับ โอ้ยสุดยอดคือเก่า
ผลงานของเรา
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะกุ้งผมติ่นลงเด้งลงเด้งเลยครับพี่น้อง
นั่นนั่นนั่นว่าจะเอามือลงเด้
ใส่ก่อยเต้นเลยโอ้ย
ว่าจะเอามือลงเด้
ตัวใหญ่งามครับผม
คุณนะฟังเสียง
หลังละก่อย หลังละลอย <laughs> คือประมาณอยู่เนาะวันนี้เนาะ
จ้า
บ่พอกันโดนครับผม กับมันๆคือเก่าอยู่ครับผมบ่าวคอนแม่แซมก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับผมบ่าวคอนแม่แซมขอปาวีครับคลิปนึงครับฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้านาเบิดสุขูทุกคนครับหรือว่าน้องนุ่งลูกหลานครับผมสอยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เลยครับ บ่าวคอนลูกอีสานเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับคลิปหน้าเขาไม่รู้ไหมครับว่าบ่าวคอนแม่แซมไปใส่ครับคลิปนี้ขอยุบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลุ้นกันคลิปหน้าครับผม